สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้กลับมาเจอกันกับ DJ Thortrakoon กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ DJ Thortrakoon ครับจะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวของลมพิษกันดีกว่าเชื่อนะว่าหลายคนเกิดมาน่าจะเคยมีอาการลมพิษเกิดขึ้นหรือบางคนนี่เป็นบ่อยมากๆเลยแล้วก็บางคนเนี่ยไม่เพียงแต่เป็นช่วงกลางวันช่วงกลางคืนก็มักจะเป็นลมพิษกันด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ไปหาคำตอบกันดีกว่าครับว่าอาการลมพิษนั้นเป็นอย่างไรและใครที่เกิดลมพิษเฉพาะในช่วงกลางคืนหรือว่าเป็นกันอยู่บ่อยๆนั้นมันเกิดจากสาเหตุอะไรยังไงกันได้บ้างรวมถึงไปติดตามสาเหตุอาการและวิธีการรักษาลมพิษกันด้วยครับลมพิษหรือผื่นลมพิษเป็นภาวะผิวหนังที่พบบ่อยโดยจะมีลักษณะเป็นผื่นนูนแดงคันมักเกิดขึ้นอย่างเฉียบพลันผื่นลมพิษอาจปรากฏขึ้นที่บริเวณใดก็ได้บนร่างกายโดยทั่วไปแล้วมักจะเกิดขึ้นเป็นๆหายๆและยุบลงภายใน 24 ชั่วโมงแต่ในบางรายอาจมีผื่นใหม่ขึ้นมาแทนที่เรื่อยๆสาเหตุของลมพิษสาเหตุของลมพิษนั้นยังไม่ทราบแน่ชัดแต่คาดว่าเกิดจากปฏิกิริยาภูมิแพ้ของร่างกายต่อสิ่งกระตุ้นต่างๆเช่นอาหารที่พบบ่อยว่าทำให้เกิดลมพิษก็คือถั่วเปลือกแข็งไข่นมสัตว์น้ำข้าวสาลีถั่วเหลืองงาเป็นต้นยาที่พบบ่อยว่าทำให้เกิดลมพิษได้แก่ยาแก้อักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ยาปฏิชีวนะยาแอสไพรินเป็นต้นการติดเชื้อเช่นการติดเชื้อไวรัสแบคทีเรียหรือปรสิตแมลงกัดต่อยเช่นยุงผึ้งตะขาบความเครียดอารมณ์เครียดวิตกกังวลปัจจัยทางกายภาพเช่นแสงแดดความร้อนความเย็นการเสียดสีเหงื่อออกโรคประจำตัวเช่นโรคหอบหืดโรคไข้เรื้อรังโรคสะเก็ดเงินคราวนี้เรามาดูอาการของลมพิษกันดีกว่าครับอาการของลมพิษที่พบบ่อยได้แก่ผื่นนูนแดงคันมีขนาดและรูปร่างแตกต่างกันออกไปอาการบวมโดยเฉพาะบริเวณใบหน้าริมฝีปากเปลือกตาหรืออวัยวะเพศอาการคันตาน้ำมูกไหลไอหายใจลำบากในบางรายปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนวิธีการรักษาลมพิษการรักษาลมพิษนั้นขึ้นอยู่กับสาเหตุและความรุนแรงของอาการโดยทั่วไปแล้วแพทย์จะแนะนำให้หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นที่สงสัยว่าเป็นสาเหตุของลมพิษรับประทานยาต้านฮิสตามีนเพื่อลดอาการคันและบวมทายาครีมหรือโลชั่นเพื่อบรรเทาอาการคันประคบเย็นเพื่อลดอาการบวมยาอื่นๆเช่นยาคอร์ติโคสเตียรอยด์ในกรณีที่มีอาการรุนแรงส่วนในกรณีฉุกเฉินหากมีอาการดังต่อไปนี้ท่านควรไปพบแพทย์ทันที 1. หายใจลำบาก 2. บวมบริเวณใบหน้าริมฝีปากหรือลำคอ 3. เวียนหัวหน้ามืดเป็นลม 4. ปวดท้องอย่างรุนแรงคราวนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเราสามารถจะป้องกันการเกิดลมพิษได้อย่างไรซึ่งการป้องกันลมพิษนั้นก็กระทำได้โดยหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นที่เคยทำให้เกิดลมพิษมาก่อนพกยาต้านฮิสตามีนติดตัวไว้หรือยาแก้แพ้สวมใส่เสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดีอาบน้ำอุ่นๆไม่ร้อนหรือเย็นจนเกินไป หลีกเลี่ยงความเครียด คราวนี้มาถึงเรื่องราวของลมพิษตอนกลางคืนกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าลมพิษที่เกิดขึ้นในช่วงกลางคืนนั้น มีสาเหตุอะไรยังไงกันบ้าง ลมพิษตอนกลางคืนนั้นเป็นภาวะผิวหนังที่พบบ่อย มักเกิดขึ้นในช่วงเวลานอน ส่งผลต่อคุณภาพการนอนหลับ โดยมีลักษณะเป็นผื่นนูนแดง คัน คล้ายกับลมพิษทั่วไป แต่เกิดขึ้นเฉพาะในตอนกลางคืน สาเหตุของลมพิษตอนกลางคืนนั้น ก็มาจากปัจจัยกระตุ้นที่ร่างกายได้รับในช่วงเย็น ค่ำ หรือก่อนนอน เช่น อากาศที่เย็นลงในช่วงกลางคืน อุณหภูมิที่ลดลงอาจกระตุ้นให้เกิดลมพิษ การรับประทานอาหารหรือยา อาหารหรือยาบางชนิดอาจเป็นสาเหตุของลมพิษ โดยเฉพาะหากรับประทานในช่วงเย็นหรือก่อนนอน การอาบน้ำร้อน น้ำร้อนอาจทำให้ผิวแห้ง ระคายเคือง กระตุ้นให้เกิดลมพิษ การออกกำลังกายในช่วงกลางคืน การออกกำลังกายทำให้ร่างกายสูญเสียเหงื่อ ผิวแห้ง คัน กระตุ้นให้เกิดลมพิษ สารทำความสะอาด สารเคมีตกค้างจากสบู่ น้ำยาซักผ้า อาจจะอยู่บนเสื้อผ้า ผ้าปูที่นอน และกระตุ้นให้เกิดลมพิษ ความเครียด ความเครียด ส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกัน กระตุ้นให้เกิดลมพิษ สารก่อภูมิแพ้ เช่น ไรฝุ่น ขนสัตว์ ละอองเกสร ในห้องนอน อาจกระตุ้นให้เกิดลมพิษในช่วงกลางคืนกันได้ แล้วเราจะมีวิธีการรับมือกับลมพิษในช่วงกลางคืนที่เกิดขึ้นได้อย่างไร หลีกเลี่ยงการเกา การเกาจะยิ่งทำให้ผิวอักเสบคันมากขึ้น สังเกตหาตัวกระตุ้น จดบันทึกสิ่งที่กิน ทำ สัมผัสก่อนนอน เพื่อหาสาเหตุของลมพิษ หลีกเลี่ยงตัวกระตุ้น หลีกเลี่ยงสิ่งที่สงสัยว่าเป็นสาเหตุของลมพิษ ปรึกษาแพทย์ หากสงสัยว่ายาที่ทานเป็นประจำเป็นสาเหตุ ยาแก้แพ้ ทานแก้แพ้ตามแพทย์สั่ง หรือทายาคาลามาย เพื่อบรรเทาอาการคัน ประคบเย็น ประคบเย็นบริเวณที่เกิดผื่น เพื่อลดอาการบวมและคัน อาบน้ำอุ่นๆ ในปริมาณอุณหภูมิที่พอเหมาะ ไม่ร้อนหรือเย็นจนเกินไป หลีกเลี่ยงการขัดถูผิวที่รุนแรง เลือกใช้สบู่ที่ไม่มีน้ำหอม เสื้อผ้า สวมใส่เสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดี ไม่รัดจนเกินไป ให้เลือกเป็นผ้าฝ้าย มอยเจอไรเซอร์ ทาครีมเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ป้องกันผิวแห้ง ครีมกันแดด ควรทาครีมกันแดดก่อนออกแดดอย่างน้อย 30 นาที จัดการความเครียด หาวิธีผ่อนคลาย และลดความเครียด แล้วกรณีแบบไหนที่ควรจะไปพบแพทย์ หากคุณมีอาการดังต่อไปนี้ ควรรีบไปพบแพทย์เป็นการด่วน อาการลมพิษรุนแรง บวมมาก หายใจลำบาก ผื่นลมพิษลามไปทั่วร่างกาย มีไข้สูง ปวดท้อง คลื่นไส้อาเจียน เคยมีอาการแพ้รุนแรง เช่น หายใจขาด บวมหน้า ลิ้น และก็คอ ในส่วนของลมพิษตอนกลางคืนนั้น แม้จะไม่ใช่โรคร้ายแรง แต่ส่งผลต่อคุณภาพการนอนหลับ สร้างความรำคาญ หากมีอาการ ควรสังเกตหาสาเหตุ หลีกเลี่ยงตัวกระตุ้น ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และใช้ยาตามแพทย์สั่งเพื่อบรรเทาอาการ และป้องกันไม่ให้เกิดลมพิษซ้ำ หากว่าคุณชอบคลิปนี้ และเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปกันด้วย วันนี้DJ Thortrakoon ลาไปก่อน สวัสดีครับ